สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพามาชมบรรยากาศนะครับ เหมือนกับการถ่ายทำภาพยนตร์ไทยนะครับ สมัยก่อนนะครับผมครับ ตอนนี้อันนี้จริงๆก็ เป็น แม่น้ำนะครับ ในตัวเมืองนี่เองนะครับผมครับ ครับ ก็อันนี้จะมีเรือนะครับเป็นเป็นเรือยนต์เล็กนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ เป็นฝรั่งนะครับ ขึ้นเรือยนต์เล็กๆ แล้วก็ แล่นไปตามน้ำนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ ทีนี้เราก็มามาชมบรรยากาศกับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ ก็นักท่องเที่ยว สองสาม คนครับ เห็นเรือยนต์เล็ก ๆ นะครับ แต่ดูดูแล้วก็เออถ้ามันใหญ่ๆนี่ก็เหมือน ชายแดนอะไรอย่างงี้ครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นในตัวเมืองนะครับ ในตัวเมืองมีเรือยนต์เล็ก ๆ นะครับ แล่นแล่นแล่นผ่าน ทีนี้แล่นมาตรงจากตรงนู้นนะครับ มามาจอดตรงนี้เองครับ ในนี่เรือยนต์นะครับ เรือยนต์เล็กๆ แล้วก็ ชมชมน้ำสองฝั่งไปนะครับ อ่า อันนี้เป็นนี้ครับ วันนี้น้ำน้ำจะขุ่นๆนะ เพราะว่าไอ้สอง สามวันนี้ ฝนตกนะฮะ ฝนตกแล้วก็โดยเฉพาะ สองวันก่อนนะครับ หนักเลยทีเดียวครับ ก็มี ลูกเห็บลูกอะไรนะครับ ตกมาด้วยครับ น้ำมันก็เลยขุ่นนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นนะครับ อันนี้ขึ้นไปทางนู้นนะครับ นี่ขึ้นไปยาวนู่นเลย นะครับ อันนี้แล้วก็เรือยนต์นี่เข้ามาน่าจะ ผ่านมาจากตัวเมืองนะฮะแล้วมาจอดตรงนี้มาแวะ ชมวัดชมอะไรแถวนี้ครับ อ่าอันนี้ก็เป็นการท่องเที่ยวนะครับ เป็นการท่องเที่ยวแบบ ไม่เยอะนะครับ นักท่องเที่ยวทีละ สองสาม คนนะครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ